สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับผึ้งหวานพระบ้านนะคะ อี พี วันที่ เก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ วันนี้ก็มีพระมาให้พี่ๆพิจารณานะคะ ถ้าหากพี่ๆท่านใดรับชมแล้ว ชื่นชอบองค์ไหนสามารถแอดไลน์หรือว่าโทรมาได้เลยนะจ๊ะพี่ๆ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า แปด หก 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 สอง หนึ่ง นะคะ ไลน์ก็เป็นเบอร์เดียวกันนะคะพี่ๆ รูปไลน์จะเป็นรูปตัวหนูเองนะคะ ถือโทรศัพท์อยู่หน้ากระจกใส่เสื้อสียีนนะคะ ทักมาได้เลย อยากดูรูปเพิ่มเติมก็ทักมาได้เลยนะจ๊ะ พระในวันนี้นะคะ เปิดให้เช่าบูชาที่ราคา สามร้อย บาทนะคะ ส่งฟรี อี เอ็ม เอส ไปรษณีย์ไทย หรือถ้าใครอยากรับแบบเก็บเงินปลายทาง จะบวกเพิ่ม ห้าสิบ บาทนะคะ ไม่ว่าจะรับกี่องค์ก็บวกเพิ่มแค่ ห้าสิบ บาทนะจ๊ะ แต่ขอเป็นคนที่สะดวกรับจริงนะคะ พี่ๆ ไม่ปิดเล่นนะจ๊ะ เห็นใจแม่ค้าด้วยนะคะ ค่ะ แล้วก็สนใจองค์ไหนโทรมาได้เลยนะคะ พี่ๆ ไม่ต้องกลัวว่าปิดแล้วหรือยังนะคะ โทรมาสอบถามได้ตลอดนะจ๊ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มที่องค์แรกเลยนะคะ องค์ที่หนึ่งนะคะ ถ้าหากเสียงเบาไปต้องขออภัยด้วยนะคะ องค์ที่หนึ่งนะคะ องค์ที่หนึ่งพระสมเด็จนะคะ ด้านหลังนะจ๊ะ ค่ะ พระสมเด็จองค์นี้นะจ๊ะ เป็นองค์ที่หนึ่งนะคะ พี่ๆ องค์ที่หนึ่งนะคะ ต่อไปองค์ที่สอง องค์ที่สองนะคะ เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อน้อยนะคะ ด้านหลังนะจ๊ะ ค่ะเหรียญหล่อหลวงพ่อน้อยนะคะ เป็นองค์ที่สอง ต่อไปองค์ที่สามนะคะ องค์ที่สามเป็นพระกริ่งนะคะ เขย่าแล้วมีเสียงกริ่งนะคะพี่ๆ ค่ะพระกริ่งนะคะ เป็นองค์ที่สาม ต่อไปองค์ที่สี่นะคะ องค์ที่สี่พระพุทธชินราชนะคะ ด้านหลังนะจ๊ะ ค่ะพระพุทธชินราชนะจ๊ะ เป็นองค์ที่สี่นะคะ ต่อไปองค์ที่ห้านะคะ องค์ที่ห้าเป็นพระสมเด็จนะคะ ด้านหลังนะจ๊ะ ค่ะพระสมเด็จองค์นี้นะคะ เป็นองค์ที่ห้านะจ๊ะ ต่อไปองค์ที่หกนะคะ องค์ที่หกเป็นพระสมเด็จรูปเหมือนสมเด็จโตนะคะ ด้านหลังนะจ๊ะ ค่ะ พระสมเด็จองค์นี้นะคะ เป็นองค์ที่หกนะคะ ต่อไปองค์ที่เจ็ดนะจ๊ะ องค์ที่เจ็ด องค์ที่เจ็ดนะคะ หลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะคะ ด้านหลังนะคะ เขียนพศสองพันห้าร้อยสิบหกนะคะ เหรียญมหาลาภ ค่ะ หลวงพ่อพรหมนะคะ เป็นองค์ที่เจ็ด ต่อไปองค์ที่แปดนะคะ องค์ที่แปดเป็นเหรียญหลวงพ่อทบนะคะ ด้านหลังนะจ๊ะ ด้านหลังเขียนว่าวัดจันนิมิตรนะคะ ค่ะ หลวงพ่อทบนะคะ เป็นองค์ที่แปด ต่อไปองค์ที่เก้านะคะ องค์ที่เก้าพระสมเด็จบางขุนพรหมนะคะ ด้านหลังนะจ๊ะ ค่ะพระสมเด็จบางขุนพรหมนะคะ เป็นองค์ที่เก้า ต่อไปองค์ที่สิบนะคะ องค์ที่สิบเป็นพระปิดตาไม่ทราบที่นะคะ ด้านหลังนะจ๊ะ ค่ะพี่ๆองค์นี้เป็นองค์ที่สิบนะคะ ต่อไปองค์ที่สิบเอ็ดนะคะ องค์ที่สิบเอ็ดเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยวัดบ้านแคนะคะ เขียนว่ายกช่อฟ้าศาลาวัดเดิมบางนะคะ เหรียญหลวงพ่อกวยนะคะ องค์ที่สิบเอ็ดนะคะ ต่อไปองค์ที่สิบสอง องค์ที่สิบสองเป็นพระสมเด็จรูปเหมือน สมเด็จโตอีกหนึ่งองค์นะคะ ด้านหลังนะจ๊ะ ค่ะ องค์นี้เป็นองค์ที่สิบสองนะคะ ต่อไปองค์ที่สิบสาม องค์ที่สิบสามเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะคะ ด้านหลังนะจ๊ะ เขียนว่าที่ระลึก สองพันห้าร้อยยี่สิบ นะคะ ค่ะ เหรียญหลวงปู่ทวดนะคะ องค์ที่สิบสาม ต่อไปองค์ที่สิบสี่ องค์ที่สิบสี่ เหรียญหลวงพ่อคูณนะคะ เขียนพศสามหกนะคะ ด้านหลังนะจ๊ะ วัดบ้านไร่นะคะ ค่ะพี่ๆองค์นี้เป็นหลวงพ่อคูณนะคะ องค์ที่สิบสี่ ต่อไปองค์ที่สิบห้านะจ๊ะ องค์ที่สิบห้าพระไม่ทราบที่นะคะ ค่ะพี่ๆองค์นี้ไม่ทราบที่นะจ๊ะ องค์ที่สิบห้านะคะ ต่อไปองค์ที่สิบหก องค์ที่สิบหกนะคะ พระศรีวลีหลวงพ่อกวย วัดโคสิตารามนะคะ ด้านหลังนะจ๊ะ ค่ะพี่ๆองค์นี้นะคะ องค์ที่สิบหกนะคะ ต่อไปองค์ที่สิบเจ็ด องค์ที่สิบเจ็ดนะคะ เหรียญหลวงปู่ทิมนะคะ สองพันห้าร้อยสิบแปดนะคะ ฉลองอายุครบแปดรอบนะคะ ด้านหลังนะจ๊ะ ค่ะ เหรียญหลวงปู่ทิมองค์ที่สิบเจ็ดนะคะ ต่อไปองค์ที่สิบแปด องค์ที่สิบแปด เหรียญหลวงปู่ทิมนะคะ หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ระยองนะคะ ค่ะ องค์ที่สิบแปดนะคะ ต่อไปองค์ที่สิบเก้า องค์ที่สิบเก้านะคะ เหรียญหลวงพ่อคงนะคะ ด้านหลังนะจ๊ะ วัดซำป่างามนะคะ สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม ค่ะ องค์นี้เป็นองค์ที่สิบเก้านะคะ ต่อไปองค์ที่ยี่สิบนะคะ องค์ที่ยี่สิบ พระเนื้อดินหลวงพ่อปานนะคะ ด้านหลังนะคะ ค่ะ องค์นี้เป็นองค์ที่ยี่สิบนะคะ ต่อไปองค์ที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ องค์ที่ยี่สิบเอ็ดเหรียญหลวงปู่ทิมนะคะ ด้านหลังเขียนว่ามั่งมีสีสุขนะคะ ค่ะ เหรียญหลวงปู่ทิมนะคะ องค์ที่ยี่สิบเอ็ด ต่อไปองค์ที่ยี่สิบสอง องค์ที่ยี่สิบสองพระปิดตาไม่ทราบที่นะคะ ค่ะพี่ๆพระปิดตานะคะ องค์นี้องค์ที่ยี่สิบสอง ต่อไปองค์ที่ยี่สิบสามนะคะ องค์ที่ยี่สิบสามเหรียญหลวงพ่อฉุยวัดคงคารามนะคะ ด้านหลังนะจ๊ะ ค่ะ เหรียญหลวงพ่อฉุยนะคะ เป็นองค์ที่ยี่สิบสาม ต่อไปองค์ที่ยี่สิบสี่นะคะ องค์ที่ยี่สิบสี่ พระสมเด็จปรกโพหลวงพ่อกวย วัดโคสิตารามนะคะ ด้านหลังนะจ๊ะ ค่ะพี่ๆพระสมเด็จปรกโพนะคะ เป็นองค์ที่ ยี่สิบสี่ นะจ๊ะ ค่ะพี่ๆวันนี้ก็ครบทุกองค์แล้วนะคะ ถ้าหากพี่ๆชอบองค์ไหนชื่นชอบดูแล้วชอบองค์ไหนนะคะ แอดไลน์มาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า แปด หก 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 สอง หนึ่ง นะคะ ไลน์หรือโทรเนี่ยเบอร์เดียวกันเลยนะจ๊ะ เปิดวันนี้เปิดให้เช่าบูชาที่ราคา สามร้อย บาท ส่งฟรี อี เอ็ม เอส เหมือนเดิมนะคะ ถ้ารับแบบเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่ม ห้าสิบ บาทนะคะ ไม่ว่าจะรับกี่องค์ก็บวกแค่ ห้าสิบ บาทนะคะ แต่ขอเป็นคนที่สะดวกรับจริงนะจ๊ะ ไม่ปิดเล่นนะจ๊ะ ฝากพี่ๆติดตาม อ่า หนูจะลงคลิปทุกวันจันทร์แล้วก็วันพฤหัสนะคะ เวลาประมาณเกือบๆหนึ่งทุ่มนะคะ หกโมงสี่สิบอะไรประมาณนี้นะจ๊ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณพี่ๆทุกคนที่รับชมนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ